เอายังครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้นะครับพาพี่น้องนะครับ มาปลูกป่านะครับ มื้อนี้กกไม้เขาก็ลงอยู่ประมาณ หลังต่อเนื่องจากหมู่ว่านครับหมู่ว่าน150ต้น นะครับ ปลูกมาแล้ว นะครับมื้อนี้เขาเรียกมาต่อเนื่อง
เป็นต้นหยังครับนี่
น่าจะเป็นประดู่บ่
ประดู
ประดู่คือขยุง
มีประดู่มีพยุงมีหลายพันธุ์เนาะ
นะครับปลูกแก้มกันเลยครับ
อืม
เพราะมันเป็นป่าเหมือนเลียนแบบธรรมชาติ
ผสมผสานเนาะ
นะครับบ่มีสายพันธุ์เดียว
อืม
นะครับ ก็ปลูกไปเรื่อยๆครับ ช่วงรอข้างหน้านี่เขาเสียเป็นป่านะครับ กับการปลูกก็จะบ่ได้พิถีพิถันปานใด พอเดี๋ยวมันหากอนก็จะหากินเองมัน เพียงแต่ว่าเอาลงดินหน่อยก่อน ปลูกบ่มีระยะนะครับ เพราะว่า เขาเน้นปลูกไว้ก่อน
ปลูกเป็นแบบผสมผสานไปก่อนเนาะง่ายๆเป็นพืชยืนต้น
ครับผม แม่นครับปลูกเขาบ่ต้องเน้นความงามปานใด
ครับ นี่ก็ลักษณะของต้นไม้
เดี๋ยวมายังบ่ได้ปลูกแมันเนาะ
ครับ นี่ก็จะของที่เพิ่นก็สิลอง
นะครับเน้น
เฮ็ดผิดเฮ็ดถือไปก่อนเพิ่นว่าถืออยู่ดอกครับ
เน้นการทำเวลาก่อน
<laughs> ทำงานสองที่กัน
เอาเวลาว่าง
ขุดลึกบ่ครับนี่
เอาเพาะนาจอมนึงนี่แหละครับเพราะมันล้มมานี่ นะครับ
คือ ประมาณนี้เนาะ
อันนี้เขาบ่มีทฤษฎีมาก่อนเด้อ
อืม
นะครับเขาคอ เอาเพราะมันฝังลงให้
ตรง
ให้มันตรงพ่อ ครับ ตรงนี้มีพื้นที่ว่างเขาก็ลง ครับ คนปลูกป่ารุ่นใหม่นะครับ เน้นความเร็ว
เน้นความเร็วแข่งกับเวลา
พอเวลาเขามีจำกัด
แข่งกับแสงอีแองเนาะแสงตะวันครับ
แม่นครับ
เพราะว่า
หมู่บ้านกับโบแล้ว
ทุกมื้อนี้มันต้อง เขาเอิ้นจังไดล่ะ
เดี๋ยวเราก็มาจัดการบำรุงทีหลัง
ครับ แข่งขันเวลาแข่งขัน
นะครับ เราต้องบริหารเวลาให้มันถูกต้องมันพอดี
ขุดบ่ค่อย
ก็บ่ต้องเลิกครับเพราะว่าดินมันยังมีความชุ่มชื้นอยู่ เราก็ยังพอได้เห็นความชุ่มชื้นอยู่ อันนี้น่าสิเป็นกก ประดูเนาะ
ครับ
เห็นปะ
เป็นพืชยืนต้นเนาะ
ครับ
สวยสวยสวยเป็นก้าที่สวย เอามาจากไสครับนี่
อันนี้เอามาจากไอ้ตรงข้ามเพาะพันธุ์ไม้ ของบ้านน้ำเขียวครับเพราะว่า
ของบ้าน
ของฟรีเพิ่นก็มีอยู่ดอกครับ แต่ว่า ระยะการลอกอ่ะ มันต้องตามคิวเนาะ เพราะว่าคนก็อยากปลูกต้นไม้หลายครับช่วงนี้ เพิ่นก็ผลิตบ่ทัน เพิ่นก็ให้นัดอยู่ดอก เขาก็เอาซื้อ กับทะเบียนบ้าน
หลักฐานมันวะครับในการไป
ครับไปลงทะเบียนไว้ก็ประมาณ เดือนสองเดือน ครับเพิ่นสิติดต่อมา เพราะว่าพันธุ์กล้าไม้มันขาดเริ่มขาดละ
เป็นศูนย์กล้าไม้บ้านหนองคูนบ้านน้ำเขียวนี่นะ
แมนครับ ตำบลรัตนบุรี นะครับ
ครับครับ
อันนี้ก็เลย ว่าต้นมันบ่แพงครับ อันนี้ต้น5 บาทนึงนี่
ต่อต้น
แมนครับแล้วก็เลยว่า5 บาทนี่เขา อันนี้ไว้ในดินซะ ถือว่า ฝังธรรมชาติลงไว้ในดินก่อน
ฝากไว้ว่าซั่นเถอะ
ฝากไว้ก่อน
ฝากไว้ก่อน
ไอ้โตฟี่ก็ค่อยว่ากันทีหลัง
เอาไว้ก่อนติ
โตฟี่เพิ่นไหนมากก็ค่อยแจมๆกัน
ครับ ก็ที่
พื้นที่ยังเหลือหลายอยู่
คุณบอกมาเนี่ยกับประมาณว่าที่เราปลูกอยู่นี้นะครับเป็นต้นไม้ที่ซื้อมาเนาะ
ครับ
ต้นละ5 บาท
ต้นละ5 บาทครับบ่แพง
นะครับเป็นไม้ยืนต้นก็มีหลายพันธุ์มีประดู่มียางนามี
พยุง
พยุง
ครับ แจมๆกัน
ครับ
ทุกสายพันธุ์ มันก็คือสีอยู่น้ำกันได้อยู่หรอกมั้ง
ครับ นี่ก็เป็นพื้นที่เนาะ
ครับ
พุ่นทางพุ่นก็เฮ็ดหยังก็ครับพุ่น
ทั้งพุ่นกำลังเสียเถิบ ใบเศร้าโฮม นะครับตรงไอ้ที่พูนดิน
ครับก่อนขออนุญาตซูมเข้าให้เบิ่ง
แล้วก็ แม่นแล้วก็
เสาครับเสานั่น
ต้องถาเวลา ว่า เขาค่อย หางบ หน่อยๆมาสร้างกระท่อมขึ้นอีกตอนนี้เอาตรงที่เฮา มาดูแลสวนนะครับแล้วก็ พอได้เศร้าห่มไปก่อน นะครับเพราะว่ามันร้อนคือว่า เห็นบ่เฮ็ดเหงื่อบ่พอเข้าเหงื่อกันไหล
<laughs> ว่านะครับเนาะจังครึมฟ้าครึมฝนจักเอาจักหยังนะครับอากาศตอนนี้เป็นจังได
<laughs> แม่น ตอนนี้ อากาศอบอ้าวครับแนวเบิ่งบรรยากาศท้องฟ้าครับ ถ้าพยากรณ์อากาศก็น่าสิบุ่มมุมแรงนี่มั้ง นะครับแนวเบิ่งสีครึมๆครับ
<laughs> คิดว่าสิตกติ
ตกก็เป็นผลดีนะครับต้นไม้ก็ได้รับความชุ่มชื้น เฮาก็สิบ่ได้หดปานใด ถ้าดินมันซุ่ม เฮาก็บ่ต้องหด
อืม
แต่ว่าพืชพวกนี้มันน่าสิทนแล้งได้ดีอยู่มั้ง คิดว่าเด้ ใหม่ๆเฮาก็สิหดแหน่นิดนึงให้ห่างมันเดินแล้วก็น่าสิ บ่ยากปานใด เพราะว่าเบิ่งจากเพิ่นเอาใส่ถุงไว้มันแห้งปานใดก็ยังบ่ทันตาย แต่ก็ความเฉาก็มีอยู่
เหี่ยวแหน่จักหน่อยแม่นเนาะ
แม่นครับ
มันก็มีชีวิต ต้นไม้ก็มีชีวิต
ปลูกไปเลย เดี๋ยวต้นไม้ฟรีมากก็แจ้มๆลงเบิด
นี่เป็นการ ครับ เป็นการปลูกคร่าวๆเนาะ ให้เบิ่งการปลูกคร่าวๆว่าเฮ็ดจั่งใด ต้นหยังแหน่ ความลึกเท่าใด
แม่นครับ ปลูก
ใช้เวลาจั่งใด
ปลูกป่าปลูกบ่ยากครับ ว่าแต่คนคิดแล้วก็ลงมือเฮ็ดน่ะ ปลูกป่าไม่ยากนะครับ ว่าแต่คิดสิปลูกอะ เอาอันนี้มาโลด พันธุ์มันก็บ่แพง
นี่ครับ เพิ่นก็ลงใหม่ครับ ลงแบบง่ายๆครับ บ่ได้อันนี้ แต่ว่าลำต้นก็ต้องตรงแล้วก็แน่นเนาะ
ครับ
ยึดรากแก้ไว้ ยึดรากอยู่ที่อยู่ในถุงมา
ใส่ดีเนี่ยก็ยำๆทั้งข้างๆ
ยำครับ ลักษณะการยำของเพิ่น
เพื่อว่าให้มัน น้ำมามันสิบ่ได้โจ
ครับ
มันสิบ่ได้ล่ม เอาโซนทางนี้เนาะ เอาโซนทางนี้ไล่ไปพุ่น มันสิบ่ได้วน พยายามเร่งรีบแข่งกับเวลา
นี่ครับ กะสิค่ำ มานี่ก็คือเก่าแล้วครับ ค่ำมามืดโลดนะ บ่เห็นโลด
แม่นครับ
เป็นจั่งใดดอก
อันนี้จุดเริ่มครับ เดี๋ยวสักประมาณ 2-3 มื้อ 4 มื้อเฮากะ เดี๋ยวสิมาอัปเดต ว่าปลูกลงไปแล้วมันเป็นจั่งใด มันตายบ่
อู้ ดินดีเนาะครับเนาะ ดินนี่
ดินกำลังซุ่มเลย
ชุ่มดี
ดินถ้าด้นไปนี่
เป็นจั่งบนเนาะ โคตรบ่อะไรเงี้ย
เอาถ้าด้นไปนี่ ถ้าบ่คุ้มไว้นี่ เขาว่าแก่นบัดหัวผีหลอกได้ดินประเภทนี้ ดินเหนียว ให้ดีต้องคุ้มหน้าดิน
ขุดยากครับ สิใส่เฟืองคลุมอยู่นี่เนาะนี่จั่งใดครับ
แม่นครับ สิเอาเฟืองมาคลุมไว้ นะครับ เพราะว่ารักษาหน้าดินไว้ก่อน
ครับ
นะครับ เพื่อว่า
ฟางเราก็จะเป็นลักษณะนี่ครับ ที่กองกันไว้ เป็นมัดเนาะ
ครับ
มาเตรียมไว้แล้วครับ
ใส่คุ้มอยู่ สั่งรอดแรกนี่ 72 ก้อนต้องใส่บนหมดอยู่ แต่ก็เขาก็ยังปู
ไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ ยังปูทางบนได้
ปูถนนด้วย
แต่ว่าเขาก็สิ
คลุมดิน
คุ้มหมดแหละ
ครับ อันนี้ก็เป็นการกล่าวในเบื้องต้นเนาะ
ครับ
มีหยังสิบอกผู้ชมเพิ่นอีกบ่
ฝากกับแฟน FC นะครับ ผู้ใดอยากปลูกป่านะครับ บ่ต้องใส่ต้นทุนหลายครับ
ครับ
ต้นไม้ฟรีก็มี
ลักษณะของต้นไม้
นะครับ ขอให้มีใจนะครับ ในการทำเกษตรนะครับ การรักป่าต้องมีใจรักก่อนลำดับแรก
ต้องใจรักก่อน
ครับ ครับ แม่น
ถึงจะทำ
แล้วท่านมาจับบักจอบเป็นสีกับมือด้านมือเลยเห็นไหม
ขี้คร้านซ้ำติ
เออ โอ้ย นั่งอยู่ร้าน คือจังสบายกว่าอยู่นี่ คือจังมาเบื่อน
คือคุยสาวเขารับตาสร้างใส่กระท่อแล้วเด้
บางคน
คันบ่มัก
เพิ่นพากันจ่มกันว่า โอ้ย อยู่ร้านสิบ่หน้านวลหน้าขาวก่อนบ่ อันนั้นก็เป็นความคิดเนาะ แต่ละคนเฮามันห้ามความคิดกันบ่ได้นะครับ
แม่น
สุดท้ายนี่บ่มีหยังหลายครับ ปลูกป่าไว้อาศัยออกซิเจนนะครับ ธรรมชาตินะครับ ให้เฮา บางทีกกไม้มันใหญ่ขึ้นมา บางทีเฮามีเวลานะครับ หวนกลับมาแล้วมาส่องฮ่มส่องหยัง เฮาสิฮู้สึกว่าความผูกพันกับที่เฮาเฮ็ดขึ้นมานี่ มันไม่เปล่าประโยชน์เลยนะครับ จั่งใดก็ฝากไว้กับแฟน FC นะครับ แหล่ไทยแชนแนลนะครับ เดี๋ยวจะมาติดตามบรรยากาศภายรอบๆ นาโคกหนองนาโมเดลนะครับ ให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ ขอบคุณครับ